สวัสดีครับ ผมโยสราวุธนะครับ จากเพจคนบ้าหล่อหรูร้ายใน Facebook แล้วก็โยโย่โซโล่ทริปใน YouTube ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมา Unbox เกมจาก Sony PlayStation ครับ ในยุคหนึ่งนะครับ Sony PlayStation เนี่ยออกเครื่องเกมที่เป็น Handheld มา ชื่อว่า PlayStation Vita นะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะ นี่คือ PlayStation Vita นะครับ ผมทำคลิปเกี่ยวกับ PlayStation Vita ไปนิดหนึ่งแล้วด้วย แล้วก็ PlayStation Vita เนี่ยมันจะมี port หนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าเขามี port นี้ไว้ทำไมใน PlayStation Vita ตัว 1000 นะครับ เขาก็เรียกกันเล่น ๆ ว่า Mystery Port นะครับ ก็คือแบบเป็น port ปริศนา ซึ่งตอนที่มันออกมาเนี่ย เราก็คาดหวังว่าเดี๋ยวมันจะสามารถอัพเฟิร์มแวร์ต่อทีวีทำนู่นนี่นั่นได้ ปรากฏว่า Sony ออก PlayStation Vita อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น 2000 แล้วก็ตัด ไอ port นี้ทิ้งไปเลยนะครับ เราก็เลยไม่ได้เห็น PlayStation Vita ตัวนี้ต่อออกทีวี แต่เราดันเห็น PlayStation Vita TV ถูก launch ออกมานะครับ จากที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมมีโอกาสได้เป็นเจ้าของ PlayStation Vita TV ครับ ไป นี่คือ PlayStation Vita TV นะครับ แล้วผมบอกเลยนะ ผมได้ PlayStation Vita ตัวนี้มานะครับ ในราคาที่ถูกเหลือเชื่อเลย ถูกมาก ๆ ผมพูดแบบนี้นะครับ ผมอะเจอเจ้านี่ใน Facebook Market ถ้าเขาอยู่จังหวัดอื่นที่ผมไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ย ผมจะคิดว่าราคาเนี้ยคือราคาโจรแน่นอน เพราะมันถูกจริง ๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูราคาที่อยู่ตามช็อปออนไลน์ก็แล้วกันนะครับ เป็นมือสองนะ ตามช็อปออนไลน์ก็จะราคาประมาณสัก 5,000 ถึง 6,000 บาท PlayStation Vita TV แล้วรู้ไหมครับ ผมได้ PlayStation Vita TV มาในราคาเท่าไหร่ บอกเลยนะครับว่าได้มาในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ เนี่ยฮะ ครบกล่อง 1,000 บาท ตัวที่ผมมีอ่ะคือ Value Pack นะครับ ใน Value Pack มีอะไรบ้าง เขาบอกว่า Value Pack ก็จะมี Memory Card นะครับ8 GB มีเขาเรียกอะไร Dual Shock 3 ของ Play 3 แต่ว่ามันก็มาอยู่ในนี้ Vita ตัวที่ได้เนี่ยเป็นโซน 3 นะครับ ก็คือโซนบ้านเราเอเชีย โซน 2 ก็จะเป็นญี่ปุ่น โซน 1 ก็จะเป็นทางฝั่งอเมริกานะครับ โซน 2 บางทีก็เป็นทางฝั่งยุโรปเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแบ่งโซนอะไรกันยังไง แต่ว่าโซน 3 เนี่ยคือประมาณฮ่องกง ไทยแลนด์ สิงคโปร์ ประมาณนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วที่ได้มาก็คือเป็นสีขาว จริงๆอ่ะอยากได้สีดำแต่แค่ลำพังตัวสีขาวอ่ะก็หายากแล้ว ผมเปิดดูจาก Shopee นะครับ เปิดดูใน Lazada แล้วด้วย Lazada ไม่มีขายนะครับ ถึงจะเป็นมือสองแต่หาไม่มีแฮะ เปิดใน Shopee มีอยู่แค่ 3 เครื่องเท่านั้นใน Shopee อ่ะคิดดู แล้วก็ตัวเนี้ยผมได้มาครบกล่อง ครบกล่องขนาดไหน ข้างในเป็นยังไงบ้าง ผมไปรับไปเช็คของมาเมื่อวานนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา Unbox ให้ดูกันกับ PlayStation Vita TV ผมยังไม่ได้ test เลยนะ เดี๋ยววันนี้เรามา test ไปพร้อมๆกัน PlayStation Vita ซึ่งตัวเนี้ยเป็นเฟิร์มแวร์แท้ๆนะ ไม่ได้เฟิร์มแวร์แปลงให้เล่น Copy หรืออะไรเลย เฟิร์มแวร์แท้ๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาดูกันว่าถ้าต่อ PlayStation Vita กับทีวีที่เป็น 4K ภาพจะออกมาเป็นยังไง ถ้าพร้อมละแกะกล่องกันก่อนไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับไปะก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของ PS Vita กันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Value Pack นะฮะนี่อยากจะให้ดู นี่คือ Value Pack เนาะเป็น VTE 1006 ประมาณนี้ ดูราคาไหมบอกว่าจะให้เห็นราคา นี่คือราคาที่ขายในไทย 4,900 บาท แล้วกล่องคือสภาพดีมากนะ ผมบอกเลยเนี่ย สภาพแบบดีๆอ่ะ โคตรดีเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูกล่องของ PlayStation Vita ที่ผมมี ก็สภาพดีเหมือนกันเนี่ย เห็นไหมนี่ก็สภาพค่อนข้างดีอ่ะ ผมดูแลดีอ่ะ แต่ว่าตัว Vita TV อ่ะ เนี่ยดีกว่าอีก ได้มือสองมา ว้าว เห็นไหมเจ๋งไหมเจ๋งไหมเนี่ย Play TV Play Vita TV PlayStation Vita นะครับ CPU เป็น ARM เทียบกับ Intel อะไรพวกนี้เทียบไม่เป็นเหมือนกัน มี 4 core นะครับ มี USB 2.0 HDMI มี LAN port มี Wi-Fi มี Bluetooth 2.1 ตอนนี้ Bluetooth ไป Bluetooth 5 แล้วจากวันที่คลิปนี้ออนนะครับ การแสดงผล 720p 1080 480p เดี๋ยวลองดูนะครับ ระบบเสียงก็เป็น 2 Channel เป็นสเตอริโอไหมประมาณนี้นะครับ น้ำหนักประมาณ 110 กรัมเท่านั้นเอง แล้วก็วางจำหน่ายประมาณสักปี 2013 แล้วก็ราคาที่ขายอยู่ 9,954 เยนนะตอนนั้นนะครับ ก็ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 บาท PlayStation Vita ตอนที่มันออกมานะมันก็จะมีจอใช่ไหมมีนู่นนี่นั่นครบ Vita TV ทำออกมาเพื่อต่อกับทีวีโดยเฉพาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ มา มาครับเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะครับกับ PlayStation Vita TV นะฮะ โอ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะคือผมค่อนข้างดีใจนะครับที่ได้เจ้า PlayStation Vita ตัวนี้มาครอบครองหนึ่งด้วยราคาที่เป็นมิตรแบบมิตรมากๆถ้าอยู่ตามต่างจังหวัดแล้วผมแบบเห็นราคาเนี้ยผมก็ไม่กล้าซื้อเพราะราคาเป็นมิตรนะครับมิจฉาชีพนะฮะแต่ดันมีของจริงๆผมสารภาพตรงนี้นะครับคุณพี่คนที่ขายมาถ้าติดตามช่องผมอยู่ผมอะวันที่พี่เขาโพสต์ขายเนี่ยเราก็เฮ้ย 1,000 บาทมีของจริงหรือเปล่าเพราะว่าก่อนนั้นนะผมเคยเห็นราคาของ GoPro 9 5,000 บาทนัดรับชัยภูมิซึ่งผมอยู่ประเทศโคราชนะครับผมสามารถขับรถจากโคราชไปรับของที่ชัยภูมิได้ ถ้าราคา 5,000 นะผมขับไปเดี๋ยวนั้นเลยปรากฏว่าอยู่ดีเขาก็เอาสินค้านั้นออก เหมือนกับว่าโอเคมันคือราคาโจรนั่นแหละผมก็เลยกลัวว่าอันนี้จะเป็นราคาโจรเหมือนกันนัดรับขับรถไปก็หวั่นใจว่าเขาจะบล็อกเราแล้วไม่มาตามนัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยปรากฏว่า ฝนก็ตกพี่เขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาจักรยานยนต์มาขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่แล้วก็ถือกล่องมาผมแบบเฮ้ย ผมถ้าพี่เขาฟังอยู่นะผมจะบอกว่าผมจะเก็บดูแลรักษาอย่างดีเลยนะครับ PlayStation Vita TV ตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าไม่มีเมมแต่แกะไปแกะมาเอ้านี่ไงนี่แกะมาแล้วสิ่งแรกที่เราเจอก็คือพระเอกครับพระเอกของเราเนี่ยอันแค่นี้เองนะเดี๋ยวแกะออกมาก่อน แล้วดูสภาพนะอยากจะให้ดูสภาพว่าโอ้โห แทบไม่มีรอยเลยอ่ะคือสีขาวของ PlayStation Vita TV อ่ะตอนแรกก็ดูคิดว่ามันน่าจะแบบขาวจั๊วเหมือน Metallic White อะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่มันจะเป็นสีขาวแบบควันๆหน่อยดูดิ ไม่มีรอยเลยอ่ะ ไม่มีรอยเลยครับพี่คือพี่เขาอ่ะน่าจะเป็นคนประเภทเดียวกันกับผมอ่ะก็คือใช้ของอะไรก็ตามแทบจะไม่มีรอยเลยแต่ใช้นะแต่ถ้าจริงๆแต่ว่าไม่ค่อยมีรอยเลยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ หูจับแมวจับแมวมากเลยอ่ะ ดูดิ แทบจะไม่มีรอยเลยอ่ะ สวยมากไหน นี่โฟกัสเข้าไป PlayStation Vita Vita TV โอ้ยตายละ ตายละผมกรีดการ์ดมากมาดูพอร์ตข้างหลังนะครับที่บอกว่าเขาบอกว่าตอนแรกแบบไม่มีเมมอะไรเงี้ยก็นี่ไงเมมใช้ M2 เหรอเขาบอกว่าใช้ M2 แต่ก่อนอะโซนี่อันนี้ใส่เสียก็คือจะใช้อุปกรณ์โซนี่คุณต้องซื้อเมมโซนี่เท่านั้นซึ่งเมมโซนี่แพง นิสัยเสียหลังๆมาก็เขาก็ไม่ค่อยงอละยังงออยู่ไหมยังต้องใช้เมมของโซนี่เท่านั้นอยู่ไหมคุณไม่สามารถใช้เมมโซนี่กับเจ้าอื่นๆได้อะโซนี่ต้องของโซนี่อะนิสัยเสียมากเหมือน Apple เลยอะ ต้องใช้ Lightning ของ Apple นะไม่ยอมให้ USB-C ไม่เป็นไรอันนี้เป็น USB 2.0 เห็นว่าไว้ เสียบอะไรอะพวกคีย์บอร์ดพวกอุปกรณ์ต่อพ่วง หูฟังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ประมาณนี้นะครับ HDMI แล้วก็มี LAN มี AC adapter นะครับ ได้มาราคา 1,000 บาท คุณผู้ชมคิดดูแล้วกันนะครับ ว่าผมได้ PlayStation Vita TV มาในราคา 1,000 บาทเท่านั้น เจ๋งไหม ผมเจ๋งไหมเจ๋งมากเลยนะ จะเทียบขนาดให้ดูนะ นี่คือ PlayStation Vita TV กับ PlayStation Vita เคยเห็นอุปกรณ์เสริมที่ว่าเขาใส่ PlayStation Vita TV ลงไปเหมือนแบบจอยของ Nintendo Switch อะแล้วก็มีจอด้วยเพื่อเล่น PlayStation Vita ก็งงว่าทำไมไม่ซื้อ Vita ไปเลย ซื้อทำไมเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็เท่าที่รู้อ่ะอาจจะเล่นไม่ได้ทุกเกมด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีส่วนของ Touch Screen ที่อยู่ข้างหลัง Touch Screen ที่อยู่ข้างหน้าอาจจะทำได้ แต่ Touch Screen ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันอาจจะทำให้ไอ้ตัวเนี้ยเล่นไม่ได้ ดูขนาดดูขนาด เห็นไหมโฟกัสไหม อ่ะ นี่คือประมาณนี้ เทียบกันก็ประมาณนี้นะครับ เย่เอามาดูของข้างในนะครับ เป็นรอยไหมเนี่ย วางดีๆนะ ของข้างใน เฮ้ย ผมจะบอกว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องพี่เขาอะเปิดมาแล้วแบบ พี่คือคนประเภทเดียวกับผม ผมเป็นคนที่เก็บ มาของชิ้นแรกนะครับ ก็คือ จอยเขาบอกว่าจอยเนี่ยเขาใช้จริงแล้วก็ค่อนข้างเยินเนี่ย โอ้ยเยินอยู่นะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียส ผมมีจอย Play 4 เห็นว่าใช้ด้วยกันได้ อันนี้ไม่ซีเรียส มือสองไงมือสอง DualShock 3 มีระบบสั่นไหม สายไฟ อ๋อ เป็นตัว AC ปลั๊กตรงบ้านเรา เพราะว่าบางทีอะปลั๊กจะเป็นแบบปลั๊กเมืองนอกอะ เสียบไม่ได้ อุ๊ย อ๋อ วี สาย USB หายากมาก คืออย่างนี้ ทุกวันนี้เราใช้ Type C กัน แล้วก็ไอสาย mini USB แบบนี้หายากมากนะ ผมหาซื้อไม่ได้เลย เนี่ย ผมมี PSP นะครับ แล้วก็มันต้องใช้สายแบบนี้ ทุกวันนี้มันจะเป็น micro USB ใช่ไหม แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็ใช้ Type C กันแล้ว อันนี้คือห่อพลาสติกยังอยู่อ่ะ เนี่ย ตรงเป๊ะเลยอ่ะ ห่ออะไรพวกเนี้ยยังอยู่อ่ะ ซีลพวกนี้ยังอยู่ ถ้าเป็นบางคนเขาก็แกะทิ้งเล่นแกะทิ้งแล้วเดี๋ยวเก็บก่อน โอ้ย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 มีอะไรอีกมีอะไรอีก ในกล่องมีอะไรอีก มีอะแดปเตอร์นะครับ โอเค ใช้กับ Vita ได้ไหม อ๋อ ไม่ได้แฮะ เนี่ย ถ้าเป็น Vita ก็จะตูดเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็น AC นะครับ แกะออกมาดู แกะออกมาดู โอ้โห ใหม่มาก อะแดปเตอร์ก็ยังใหม่ ไม่มีรอยเลยอ่ะ ไม่มีรอยนิดนึง นิดเดียว ดูดิ ใหม่มากเลยอ่ะ มันออกมาปี 2013 นะ ถ้านับตอนนี้ โอ้โห กี่ปีมาแล้วเนี่ย เกือบ 10 ปีอะยังใหม่ขนาดนี้เลยอะแล้วซองเซิงยังอยู่เลยอะ 4,900 บาทในราคาตั้งต้น ขายผม 1,000 พี่เอ้ย ขอบคุณครับ ขนาดซองที่ใส่ memory อะยังอยู่นี่อยู่เลยอะยังอยู่ในกล่องอยู่เลยอะโอ้โห สมุดคู่มือก็มี เนี่ย สมุดคู่มืออยู่ครบ เนี่ย ซอง Memory Card 8 GB ของแท้ด้วยจ้าแม่ โอ้ย 1,000 บาท พี่น้องเอ้ย หาได้ที่ไหนไม่มีแล้ว ถือว่าแต้มบุญผมมาสูงมากเลยนะ ผมสามารถหา PlayStation Vita แล้วแบบได้มาฟลุกๆเปิด Facebook เล่นๆนะครับ ขอบคุณคุณพี่เจ้าของ Vita มากๆเลยนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะไป test กัน ดูสภาพ สภาพสวยมาก สวยมาก โอ้โห แม่เจ้า ดูดิป้าเดี๋ยวไป test กัน test กับทีวีที่เป็น 4K แล้วกันเนาะ ลองดูผมว่าไม่เคยเล่นเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง เดี๋ยวลองดูนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะมา test เจ้า PlayStation Vita TV กันนะครับ อันนี้คือ Play Vita แล้วผมก็มีตัว Dock Station ด้วยนะครับ นี่พวกนี้นะครับ เจ้า PlayStation Vita TV นี่นะครับอุ้ยผมไม่อยากวางกับพื้นเลย ทีวีเป็น Samsung นะครับ Smart TV เป็น 4K เดี๋ยวมาลอง test กันดูนะฮะ ผมหาสาย HDMI ก่อน มี HDMI ใช้ของ Nintendo Switch ก็แล้วกันอุ้ย Play TV แต่ว่าผมจะบอกว่าผมไม่มีแผ่นเกมของ PlayStation Vita เลย เพราะว่าแพง มือสองมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ test แกะมา test แล้วกันเนาะ สาย AC อ่ะ เนี่ยยังอยู่ยังไงก็อย่างนั้นยังไม่ถูกแกะออกมาเลยอ่ะแสดงว่ามันอยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่วันที่ซื้อมา แต่อันนี้คือแกะมาแล้ว อันเนี้ยคืออยู่ยังไงก็อยู่งั้นใหม่มาก คือแผ่นเกมของ PlayStation Vita มันมีราคาแบบแพงอ่ะ บางเกม 800อย่างเงี้ย โอ้โห ซื้อไม่ไหวนะครับ อยากสะสมเหมือนกันนะว่า ซื้อไม่ไหวจริงๆจ้ะพี่จ๋าทำยังไง ก็เสียบ HDMI เข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็เสียบ AC เข้าไป วับ status ขึ้นแล้วว่าติด โอ้ยเท่อะ <laughs> มันมีช่องใส่การ์ดเกม ซึ่งผมไม่มีการ์ดเกมนะครับ มาแล้ว และนี่คือ PlayStation Vita ที่เราอัปเดตแล้วเรียบร้อยนะครับ สมัยก่อนอ่ะ ตอนนั้นเรามี PlayStation 2 นะครับ แล้วการที่มี Play 2 อ่ะ ก็คือจอยมันแบบมันมีสาย อันนี้คือจอยไร้สายออกมาแรกๆ เท่มากนะ นี่ซิกซิตคือตัวนี้มัน pair มาอยู่แล้วนะครับ โอเค อ่ะลองดูลองดู อัปเดต Database ว้าว คือทีวีผมมาเป็น 4K นะ แล้วก็เจ้าตัว Play Vita TV พอต่อเข้าไปปั๊บภาพชัด ภาพชัดมากเลย สมัยก่อนนะครับ พวกนี้เป็น Entertainment System มีเพลงให้ฟัง มีไหม test ดู test ดู แต่ผมไม่ได้เปิดนะ อ๋อ ต้อง Connect ก่อน มีรูปภาพ เพราะว่าไอตัว Vita มันมีกล้องด้วยนะ แต่ Vita TV ไม่มีกล้อง ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ก็คือการแชทกับเพื่อนๆที่มี PSN PlayStation Network Account ของเรานะครับ เจ๋งมากนะ ใช้หูฟังบลูทูธมั้งแต่ก่อนคุยได้ คือคอนเซปต์เขาอ่ะก็คือเราสามารถเล่นเกมออนไลน์พร้อมกับแชทคุยไปด้วยในยุคนั้นนะ 10 ปีที่แล้ว อันนี้คืออะไรที่ค่อนข้างเท่เลยนะPS4 Link PS4 Link ก็คือมันจะเป็นเหมือน Remote Play เราสามารถที่จะวาง PlayStation 4 ไว้ที่ห้องหนึ่ง แล้วเราก็ไปเล่น PlayStation 4 อีกห้องหนึ่งโดยให้ PlayStation Vita TV อ่ะเป็น Remote Play ได้ Resolution วิสามารถไปได้ที่ 1080i นะครับ ปกติจะเป็น P 720p 720i มันต่างกันตรงแบบภาพตรง refresh ของภาพอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยสีมันต้องอัปเดตก่อนถึงจะเข้า Play Store ได้ อุ๊ย เราซื้อเกมได้ไหมอุ๊ยคิดถึงเลยอะวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับการ Unbox PlayStation Vita TV เดี๋ยวผมมีอะไรอัปเดตหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติม ผมจะมาทำคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าชอบนะครับ ฝากกดไลค์เพจคนบ้าหล่อหรูร้าย แล้วก็ YouTube Yoyo Solo Trip ของผมด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ